ก่อนใช้ยาตรวจอินซูลินที่คุณจะใช้ ชื่อยาความแรงของยาและลักษณะของยา จากนั้นเช็ดจุกของหลอดอินซูลินด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์แล้วรอให้แห้ง นำกระดาษที่ปิดหัวเข็มออก จากนั้นสอดเข็มในแนวตั้งเพื่อป้องกันการรั่วซึมของอินซูลินหรือการงอของเข็ม หากเห็นฟองอากาศให้ใช้นิ้วเคาะฟองอากาศขึ้นด้านบน เมื่อเปลี่ยนเข็มใหม่คุณต้องทดสอบว่าปลายเข็มอุดตันหรือไม่ หมุนอินซูลินเป็นหนึ่งหน่วยหรือตามที่บริษัทกำหนด จากนั้นจับปากกาในแนวตั้งเพื่อให้ปลายเข็มอยู่ด้านบน กดปุ่มฉีดจนกระทั่งยาหยดปรากฏขึ้นที่ปลายเข็ม จากนั้นปรับขนาดอินซูลินตามคำแนะนำของแพทย์ ใช้มือข้างที่ถนัดจับปากกาโดยใช้นิ้วหัวแม่มือทั้ง4นิ้วในตำแหน่งปุ่มกด ทิ่มเข็มในแนวตั้งฉากกับผิวหนังจนเข็มปิดสนิทค่อยๆกดลงไปจนเป็นศูนย์แล้วกดค้างไว้ นับ 1-5 อย่างช้าๆหรือนานพอจนกว่าคุณจะแน่ใจว่าได้รับอินซูลินครบตามจำนวนที่คุณฉีด จากนั้นใส่ปลอกเข็มด้านในอย่างระมัดระวังปิดปากกา ถ้าคุณต้องการถอดเข็มออกเพื่อเปลี่ยนอันใหม่ ให้ปิดฝาครอบเข็มด้านนอกแล้วบิดเพื่อเอาเข็มออก